วันนี้ขณะนี้นะครับเรายังไม่มีการรายงานผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่นะครับ แต่มีในส่วนของที่จะต้องอยู่เป็นควอรันทีนเฝ้าระวัง นะครับอยู่ 40 กว่าเคสนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นความยากลำบากที่เราจะ ปกป้องเมืองพังงาของเราได้อย่างไรให้ดีที่สุดนะครับ เพราะวันนี้เราถูกขนาบข้างไปด้วยพื้นที่ที่สีแดงมาก ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยนะครับคือจังหวัดภูเก็ตวันนี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อที่ภูเก็ตวันนี้เกิน 50 ไปแล้ว นะครับคนที่เฝ้าระวังร่วมพันคนแล้ว นะครับแล้วก็การสัญจรไปมาระหว่างเรากับภูเก็ต แม้ว่าจะมีการจัดตั้งด่านตรวจนะครับแต่ ความเสี่ยงก็ยังมีอยู่ นะครับจังหวัดพังงาเองเลยมีความจำเป็นต้องออกมาตรการเรื่องการเข้าออกการอยู่กับที่ของคนนะครับคือ หยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติตรงนี้จะมาแปลงมาสู่การปฏิบัติได้อย่างไรให้มีผลกระทบน้อยที่สุด แล้วเกิดประสิทธิภาพมากที่สุด ภายใต้ความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องมากที่สุดนะครับอันนี้มาตรการที่เราออกมาแล้ว สำคัญอันที่สองก็คือการสวมหน้ากากทุกคน เมื่อท่านออกจากบ้านนะครับต้องสวมหน้ากาก ถ้าไม่สวมหน้ากากวันนี้เราจะแจ้งเตือนก่อน นะครับแจ้งเตือน นะครับขอความร่วมมือหลังจากนี้เราจะดำเนินการตามกฎหมายร้านอาหารวันนี้ขอร่วมด้วยช่วยกันซื้อไปกินบ้าน นะครับสักระยะหนึ่งก่อนนะครับจนกว่าสถานการณ์จะปกติด้วยความเห็นอกเห็นใจกันนะครับ เรื่องที่สามก็คือเรื่องของ วันนี้ที่จังหวัดได้ออกมาตรการที่บอกว่าคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า นะครับแต่ถ้าเข้าออกมันต้องมีเงื่อนไข นะครับเดิมก็ ที่เราได้ออกประกาศฉบับที่5ไปก็ทำให้เกิด ข้อขัดข้องในบางประการในการปฏิบัติงานของทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐเอง หรือพี่น้องประชาชนที่ มีอาชีพมีส่วนในการที่จะ เรื่องของทางการแพทย์ก็ดีนะครับเรื่องของการ กู้ชีพกู้ภัยก็ดีนะครับเรื่องของสถาบันการเงิน นะครับเรื่องของ เกี่ยวกับ การสื่อสารโทรคมนาคมนะครับเรื่องของการขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคจำเป็นนะครับ รวมถึงเรื่องของหยูกยา นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีต่างๆที่อาจจะต้องมีการ ดำเนินการตามกระบวนการทางยุติธรรมนะครับมีหมายเรียกหมายศาลอะไรพวกนี้ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ในประกาศฉบับที่6ได้ให้ข้อยกเว้นไว้ นะครับรวมถึงบุคคลบางประเภทที่อยู่แนวชายแดนนะครับแล้วมีอาชีพ ที่ต้องไปปฏิบัติในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกันนะครับคือมีอาชีพอยู่แล้วแต่ต้องข้ามแต่มันเหมือนข้ามพรมแดน ซึ่งเขาก็มีอาชีพอยู่อย่างนี้มันช้านานแล้วนะครับปกติปฏิบัติแล้วก็อยู่ในชุมชนของจังหวัดพังงาไม่ว่าเขตแดนของ ทับปุดก็ดีนะครับหรือตะกั่วทุ่งแถวโคกกลอยก็ดีหรือเข้ามาชั้นในบางคนก็อยู่ท้ายเหมืองก็มีนะครับที่จำเป็น ที่ต้องไปปฏิบัติงาน ซึ่งอย่างเนี้ย ถ้าจังหวัดออกมาตรการซีล คือเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่แพร่ระบาด ก็เกิดมีผลกระทบอย่างมากกับพี่น้องนับพันคนนะครับเท่าที่ผมดูตัวเลขเนี่ยนับเป็นพันคน ซึ่งวันนี้เมื่อมีตัวเลขอย่างนี้เนี่ย เป็นความจำเป็นที่จังหวัดต้องเข้าควบคุมดูแล เป็นมาตรการพิเศษนะครับเพราะงั้นทุกคนจะต้องมารายงานตัวกับท่านนายอำเภอ กับคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อนะครับหรือเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ ออกมาตรการในการกำกับดูแลท่าน เมื่อท่านไปทำงาน ก็จะมีการ บันทึกสอบสวนว่าท่านไปทำงานที่ไหน ทำอย่างไร สถานที่ทำงานนั้น มีมาตรฐานการดูแลปกป้อง ป้องกันโรคเพียงพอหรือไม่เริ่มแต่ตัวท่านก่อนที่เป็นคนที่เป็นชาวพังงาพี่น้องชาวพังงานะครับลูกหลานเราเนี่ยที่ไปทำงานเพราะงั้นเราก็จะวางมาตรการตรงนี้ตั้งแต่ต้นทาง เมื่อไปแล้วปลายทางเราก็ให้คำแนะนำนะครับสืบสวนว่ามีมาตรฐานเพียงพอเมื่อกลับมาแล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลอย่างเข้มงวด ของ ฝ่ายเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ดูแลเรื่องการแพร่ระบาดของโรคนะครับแล้วก็คนในชุมชนเองก็ต้องดูแลกันให้ดี อันนี้เป็นการ ออกมาตรการเพื่อจะไม่ให้เกิดผลกระทบ ต่ออาชีพของพี่น้องประชาชนเหล่านั้นนะครับหลายคนมีหน้าที่ต้องขับรถขนส่ง รถประจำทางถ้าผมออกมาตรการนี้บังคับไปตั้งแต่แรกเมื่อวานนี้เมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ยทุกคน ขับรถไปส่งคนพอขับกลับมา ต้องอยู่หยุด14 วันเลยนะครับซึ่งเป็นไปไม่ได้แต่มาตรการในการดูแลแต่ละด้านเนี่ยเราจะมีหน่วยดูแลบุคคลเหล่านั้นอยู่แล้วนะครับในการตรวจติดตามและก็เฝ้าระวังเป็นพิเศษเพราะเขาเป็นคนที่มีความเสี่ยงแต่ยังมีความจำเป็นในการที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่เราทำให้พี่น้องเราวันนี้สบายใจขึ้นหรือบางคนต้องไปพบแพทย์ หมอนัด ใช่ไหมครับหมอนัดทุก7 วันอย่างนี้ทำอย่างไร นะครับก็พิจารณาเป็นเคสไปนะครับซึ่งนายอำเภอ โดยชุดปฏิบัติการของอำเภอเนี่ยจะเฝ้าระวังให้ในแต่ละพื้นที่ถ้างั้น มาตรการซีลของเราที่เราจะสแกนคนกับซีลของเราจะไม่ได้ผลเลย ถูกไหมครับถ้าเราไม่มีมาตรการแบบนี้เพราะงั้นวันนี้ที่ผู้ว่าการจังหวัดออกมาตรการไปก็คือหมายความว่า เราจะต้องการให้หมู่บ้านชุมชน ปฏิบัติการเฝ้าระวังดูแลตนเอง นะครับทุกคน เป็นตาสับปะรดเฝ้าดูแลซึ่งกันและกันไม่ให้มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาหรือแม้แต่คนของเราในหมู่บ้านเองที่มีความเสี่ยงเราก็มีสติปัญญา มีวิจารณญาณในการที่จะเฝ้าระวัง ลูกหลานเราอย่างเหมาะสมและพอเพียงเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาด ของเชื้อโรคในหมู่บ้านหรือในชุมชนของตนเองนะครับอันนี้ก็ทำให้การผ่อนคลาย มีความเหมาะสมมากขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับเพราะขณะนี้เราไม่ได้ถึงกับ shutdown ประเทศเราใช่ไหมครับแต่พังงาเองจำเป็นต้องออกมาตรการในการ LOCKDOWN พื้นที่ให้ได้เพราะฉะนั้นคนต่างถิ่นที่เข้ามาเนี่ยถ้าคุณเข้ามาแล้วเนี่ย คุณจะต้องถูก กักตัวอยู่14วันเหมือนเช่นคนที่มาจากกรุงเทพหรือมาจากปริมณฑล นะครับวันนี้มีพื้นที่ระบาดไปทั้งหมดแล้วนะครับภาคใต้ก็เข้าใจเอาเว้นอยู่3จังหวัดขณะนี้นะครับคือเรา ระนองแล้วก็สตูล นะครับนอกนั้นก็เป็นพื้นที่ที่โชว์สีแดงแล้ว ซึ่งพังงาเองผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่า จะดึงไว้ได้สักกี่วันเพราะว่าวันนี้ผู้คนที่กลับมาจากพื้นที่ที่มีการระบาดที่กลับมาบ้านแล้วมาอยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ย มากขึ้นทุกวัน นะครับแล้วก็เฝ้าระวัง เพราะงั้นพื้นที่พังงาเองนี่ไม่ได้เป็นพื้นที่เริ่มต้นของการระบาด นะครับวันนี้แต่เป็นพื้นที่ที่รับบุคคลที่อาจจะติดเชื้อเข้ามาแล้วมากลับมาภูมิลำเนเดิมเนี่ย ซึ่งเราต้องเฝ้าระวัง แน่นอนที่สุดครับพี่น้องครับ เราอาจจะไม่รอด เพราะมันเกินการควบคุมแต่เมื่อมีพี่น้องเข้ามาอยู่ จะเป็นลูกหลานเราหรือไม่เมื่อเข้ามาอยู่ในพื้นที่เราแล้วเนี่ยเราจะดูแลไม่ให้เขาเกิดการแพร่กระจายเชื้อไปหาคนอื่น ออกไป อย่างไร บล็อกให้ได้นะครับแล้วก็นำเขาไปรักษาให้จบนะครับเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของพี่น้องในหมู่บ้านในชุมชน ทุกคนนะครับวันนี้ต้อง หยุดที่ตัวเองข้อเรียกร้องที่อยากให้คือให้หยุดอยู่กับที่ ออกนอกบ้านให้น้อยที่สุดนะครับภารกิจที่ตกอยู่กับอสม.ก็ดีคณะกรรมการหมู่บ้านก็ดี นะครับผู้ใหญ่บ้านก็ดีกำนันก็ดีท่านนายกก็ดีนะครับหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องในการดูแล ในระดับอำเภอซึ่งวันนี้มีแม่ทัพ ใหญ่ประจำอำเภอคือท่านนายอำเภอ นะครับเรามีด่าน5ด่านที่จะซีล คัดกรองคนที่เข้ามานะครับในจังหวัดเราตามมาตรการที่เราออกไปแล้วนะครับซึ่งผมคิดว่าวันนี้ เราก็จะไปปฏิบัติดูเราเมื่อพบ ปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องใดเราก็จะกลับมาปรับปรุง เปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปอีกนะครับซึ่งพี่น้องจะต้องเข้าใจนะครับว่าวันนี้เนี่ย ผมออกมาตรการไปตามความเหมาะสมซึ่งอนาคตอาจจะเข้มข้นมากกว่านี้ก็ได้ซึ่งทุกคนต้องยอมรับนะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ ตัวเลขที่โชว์อยู่ในการประเมินข้อมูลของทางการแพทย์ มีแนวโน้มที่จะ รุนแรงมากขึ้น นะครับวันนี้ที่ภูเก็ตไปกว่า50รายแล้ว นะครับอันนี้คือเป็นตัวเลขที่ปรากฏการณ์ชัดแจ้ง ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย อยู่กันแบบเดิม พี่น้องครับนั่นหมายถึงหายนะ ดังเช่นหลายประเทศที่ปรากฏในสื่อพี่น้องดูสื่อได้ทุกวันนะครับ ตายวันหนึ่งเป็นหลายร้อยคนเพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะครับไอ้นี้ไฟ อย่าลองเล่นกับไฟนะครับไฟจริงๆ เป็นไฟมหาปลัยเลยนะครับ ผู้ว่าก็พูดได้แค่นี้ครับวันนี้ ขอบคุณมากครับ